สำหรับใครสนใจเติมเกม fc Mobile ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมได้ทุกแพ็คภายในเกม รับเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ติดต่อทางเพจจอห์นชาวไร่นะครับผม พร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ นี่เลย จัดไปเลยฮะทุกคน ใครสนใจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
มาครับท่านผู้ชมเรามาลุ้น สามพัน เพชรแดงกันดีกว่าครับ ตอนนี้เราต้องการกองหลังนะ ขอแบบร้อยสามขึ้นไปกองหลังนะ นี่ ซี บี Company ร้อยห้าไปเลย นะฮะ มีใครอีก มีใครอีก ขอ ซี บี เนี่ย ใครก็ได้มาเหอะนะ ซี บี สักตัวที่เป็นร้อยห้าขึ้นอ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่เดี๋ยวร้อยสาม ร้อยสามไป จะเอาร้อยห้าขึ้นซะแล้ว มีอยู่สะมีแค่ร้อยห้านะ จะเอาร้อยห้าขึ้นซะแล้ว มา ขอสักตัวหนึ่งกองหลังอะนะ แสงหนึ่งไป แจมแจมนะ ไปครับกองหลัง ซี บี ขอ ซี บี เท่านั้น ซี บี ก็ลุ้นได้ครับ มาครับจังหวะนี้ โอ้โห ซี ดี เอ็ม ฮะ จบเลยฮะ ร้อยหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย โอ้ร้อยเป๊ะเลยว่ะ โอ้โห ไม่มีขาดไม่มีเกินนะฮะ โอ้ กองหลังไม่มาเสียดาย